เมฆมาแล้วแสดงว่าฝนจะต้องตกแน่นอนและช่วงนี้นะครับภาคเหนือของเราก็ฝนตกแบบชุ่มฉ่ำเหลือเกิน ก็อย่าลืมตรวจเช็คสภาพยางสภาพรถกันด้วยนะครับ วันนี้ มาถึงฤกษ์งามยามดีนะครับ ในการเปลี่ยนยางสมรรถนะสูงให้กับรถของทางร้านนะครับ วันนี้นะครับเราเลือกใช้เป็นแบรนด์ที่มีตำนานมาอย่างยาวนาน แล้วก็มาขายในประเทศไทยอย่างยาวนาน แล้วก็มีชื่อเสียง วันนี้เขาออกผลิตภัณฑ์เป็นรุ่นใหม่ อันนี้คือยาง Kumho kumho แล้วแต่จะเรียกนะครับ เป็นยางจากประเทศเกาหลีใต้นะครับ ซึ่งรุ่นนี้เป็นยางใหม่พาเพื่อนมาดูนะครับ ตัวหน้ายางดอกยางนะครับ จะเป็นรุ่นใหม่ จะชื่อรุ่น Kumho Ecsta Sport นะครับ คือรุ่นนี้เขาจะมีแยกย่อยเป็น Ecsta Sport ธรรมดากับ Ecsta Sport S เรียกว่าแล้วแต่ pattern แล้วก็สายยางนะ ซึ่งยางพวกนี้เขาออกแบบมาเพื่อรองรับรถสปอร์ตสมรรถนะสูง ซึ่งเมื่อก่อน Kumho จะมีหลายรุ่น พี เอส สามสิบเอ็ด พี เอส เจ็ดสิบเอ็ด พี เอส เก้าสิบเอ็ด และรุ่นนี้คือตัวใหม่คือ พี เอส เจ็ดสิบสอง ขอบรรยายสรรพคุณหน่อยครับสำหรับยาง Kumho ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ยาง Kumho อ่ะเราเป็นยางที่มียอดขายอันดับหนึ่งในเกาหลีใต้เลย เป็น ยางยอดนิยมของประเทศเขา แล้วเขาก็ใช้กันมาอย่างยาวนาน แล้วคุณภาพนี่ไว้วางใจได้แน่นอนนะครับ มาเจาะลึกถึง detail ของตัวยางตัวนี้หน่อย เป็นตัว พี เอส เจ็ดสิบสอง แล้วกัน คือ Ecsta Sport ตัวนี้ลายดอกยางนะครับ ออกแบบมาคือเป็นลายซิกแซกแล้วกัน เพื่อให้ทนแรงม้าและแรงบิดของรถไฟฟ้าค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นรถไฟฟ้าใส่ได้ รถสมรรถนะสูง รถยุโรปต่างๆ ใส่ได้แน่นอนนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือเนื้อ compound ของยางออกแบบมาเพื่อสภาพอากาศของประเทศเมืองร้อนได้เป็นอย่างดี เรียกได้ว่าใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพแน่นอน นี่เลยครับคุณครูจะมาสอนนักเรียนนี่ อันนี้คือเป็นป้ายที่ทำให้เราเข้าใจและศึกษามันได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวยางนะครับจะมีโลโก้พวกนี้เขียนไว้ตรงแก้มยาง โลโก้ต่างๆจะมีความหมาย แต่อันนี้คือแยกออกมาให้ดูเลยนะเขาเรียกว่าโลโก้ตัวอักษรที่อยู่ตรงแก้มยาง มันจะมีหลายตัว ตัว Y เนี่ยคือความเร็วรองรับได้คือ สามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง และบางขนาดจะมีวงเล็บ Y ก็คือความเร็วเกินกว่า สามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง ตามกฎหมายกำหนด หนึ่งร้อยเก้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ สบาย หรือขับทำเวลาได้ เพราะว่าเขาออกแบบมาเกินนี่อยู่แล้ว สามร้อย เราคงไม่มีที่ให้ขับ <laughs> เนาะแล้วก็ตัว wet grip นะครับในการ test ยางเขาจะมีการ test การรีดน้ำต่างๆ เรียกได้ว่าได้เกรด A ทุกขนาดเลย เรื่องของการรีดน้ำไม่ต้องเป็นห่วงรีดน้ำดีเยี่ยม แล้วก็โครงสร้างของยางค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากนะครับ แล้วก็ออกแบบมาเพื่อใส่รถยุโรป และที่สำคัญรถไฟฟ้ารถ อี วี ซึ่งมีน้ำหนักมากกว่ารถสันดาปโดยทั่วไป เพราะฉะนั้น ยางรุ่นนี้หายห่วงแน่นอน ซึ่งวันนี้นะครับเรามั่นใจเลย แล้วก็ใส่กับรถของที่ร้านเรานะครับ เป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู Series สาม รุ่นนี้เป็น อี เก้าสิบ ก็แต่งเต็มเหมือนกันนะ คันนี้ใส่ล้อขนาดขอบ สิบเก้า เดี๋ยวเราจะใส่ยาง Kumho ตัว Ecsta Sport ตัวนี้ แล้วก็ไป test กันว่าดีขนาดไหน ตอนนี้ยางทุกแบรนด์ก็ชั้นก็ดีหมด แต่ว่าอันนี้เรามีประกันที่ดีงามมากๆเลยครับ มีประกันอุบัติเหตุเคลมยางให้นะ สูงสุดถึง หนึ่งพัน วันไปเลย หนึ่งพัน วัน
Oh my god! Wow!
เยอะมากๆนะครับ แล้วก็รับประกันคุณภาพความเสียหายจากการผลิตเนี่ยเรามีให้อยู่ละยาวๆ เดี๋ยวเรากำลังจะติดตั้งเข้าไปละ เดี๋ยวก็เพื่อนๆรอชมกัน ตอนนี้ก็เปลี่ยนยางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ฟ้าฝนก็เป็นใจซะเหลือเกินให้เราได้ test แบบ test test แบบ ถนนเปียกก็เหมือนเวลาเราไป test ยาง เวลาเขาเชิญไปอะเนาะแต่ว่าอันเนี้ยใช้งานบนถนนจริงครับเวลาเราไป test ยางตาม งาน test ยางเขาก็จะกำหนดความเร็วไว้ประมาณหนึ่งซึ่งมันเป็นความเร็วที่ค่อนข้าง safe แหละ แต่ว่าตอนเนี้ยเวลาเราขับใช้งานจริงอะเราจะขับความเร็วโดยมาตรฐานกำหนดแล้วกันก็ประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ สัมผัสแรกที่ออกมาแตะพื้นถนนเลยก็คือรู้สึกถึงความนุ่ม เพราะว่าใช้ยางขนาด สองสามห้าทับสามสิบห้า ขอบ สิบเก้า ซึ่งเป็นแก้มยางที่ค่อนข้างที่จะบางอยู่แล้วนะครับ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกันกับยางหลายๆแบรนด์แล้วกันก็ถือว่าทำได้ดีนะ ให้ความนุ่มนวลที่รู้สึกได้ตั้งแต่สัมผัสแรกเลยนะครับ ตอนนี้เราใช้ความเร็วประมาณสัก เก้าสิบ ก็ถือว่าเข้าโค้งต่างๆได้คมนะ แล้วก็จากการที่ เราลองไปขับแบบทับน้ำขังอ่ะมันก็ไม่ได้มีอาการเหินน้ำแต่อย่างใดนะครับ ตอนนี้ฝนตกเราก็ขับแบบเอาจริงๆขับแบบเสี่ยงๆเลยแล้วกันปกติเวลาฝนตกก็ไม่ควรขับเร็วเท่าไหร่แล้วก็ตอนนี้มันก็เป็นช่วงเวลาเย็นนิดนึงนะครับ แล้วก็รถก็ค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็เบรกได้ดี เพราะว่าเขามีร่องรีดน้ำที่สามารถ รีดน้ำแบบ ไล่น้ำฟันน้ำออกไปเพื่อให้มันมีกริปอยู่ตลอดเวลา มิน่าล่ะมันถึงเป็นยางที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งของประเทศเกาหลีใต้เลย แล้วก็เรื่องของเสียงตอนนี้ฝนตกก็เรารีวิวตามจริงแล้วกัน เนื่องด้วยเป็นรถยุโรปเรื่องเสียงอะไรเงี้ยมันก็จะค่อนข้างน้อยอยู่แล้วนะครับ แล้วก็การออกแบบลายยางแล้วลายยางแบบนี้มักจะเสียงเงียบ